ป๊อปอาย ตอน วิธีทำความสะอาดกระจก
ต้องหาวิธีเรียกลูกค้าซะหน่อย ไม่มีใครเห็น ทำความสะอาดกระจก ทำความสะอาดกระจก ทำความสะอาดกระจก
ฉันพิมพ์ตอนแรกเสร็จแล้ว ตอนสองเสร็จแล้ว อยากรู้จังเลย ตอนสามจะเป็นยังไงนะ โอ้ยยุ่งเหยิงจังเลย จะบ้าตาย
ทำความสะอาดกระจก
วันนี้ไม่ต้อง ขอบใจ
หมายความว่าไงอ่ะวันนี้ไม่ต้องขอบใจ
เพราะฉันจะล้างเองไง ถึงไม่ต้องล้างวันนี้ขอบใจ
อ๋องั้นเหรอจะล้างเองแล้วเหรอเนี่ย
ไม่รู้ว่าฉันจะทำได้แค่ไหน อยู่ตั้งชั้น 21เนี่ย
ป๊อปอายคิดจะเล่นงานฉันแล้วเนี่ย เฮ้มาฉันจะสอนวิธีทำความสะอาดหน้าต่างให้นะ
โอ้ไม่ต้องแล้วฉันล้างเป็นน่ะ โอ้สบู่เข้าตาฉันมองอะไรไม่เห็นว้าวตกแล้วตกโอ้โอ้ช่วยด้วยว้าวนั่นมันวิธีเก่าๆนี่จะแสดงวิธีสมัยใหม่ให้ชมนี่แบบนี้ว้าว นี่สุดยอด เป็นไง
เฮ้กุ้งแห้งฉันชมมันขวัญตานี่ไงวิธีทำความสะอาดกระจกน่ะเห็นไหมฮึบ
โอ้แกคิดอย่างนั้นเหรอมันเหมือนลิงไต่เชือกมากกว่านะ
ฮึบเฮ้ย
โอ้โห
โทษทีนะโทษทีโทษที
โอ้ฉันห้อยตองแต่งนี่แกแกล้งกันชัดๆเลยนะเนี่ย เชอะนั่นฝีมือเด็กอนุบาลดูนี่สิใช้สายรัดกางเกงมาจะแสดงให้ดู นี่ฉันสวิงไปสวิงมา
อืม ฮะ
กักกักกักสุดยอด
เออ
ว้าว
โอ้โห
เช็ดบานโนนเช็ดบานนี้
งั้นคอยดูนี่นะคอยดู นี่จะแสดงให้ดู
ว้าวใช่ ฉันกำลังดูอยู่แต่ไม่เห็นมีอะไร
นี่นะ นี่
ว้าวว้าวว้าวฉันกำลังจะตกอีกแล้ว
โอ้ยโอ้โอ้
นี่โอ้นายหนีบฉันไว้นี่นะ
โอ้ยหน่อยแก
โอ้ปล่อยฉันปล่อยฉันอย่าหนีบฉันสิ
เฮ้ย
โอ้
ฮะ
ตอนนี้นายทำให้ฉันชักเดือดแล้วนี่แน่
โอ้โห
โอ้
โอ้โห ใช้ได้ที่ไหนล่ะนี่มาต่อยสักตุ๊บสองตุ๊บเสมาเลยมาเลยสักตุ๊บสองตุ๊บเออ
ได้เลยนี่แน่ มาเลย
โอ้
นี่แน่
เอ้ย
ดูไม่ได้หวาดเสียวอ้าย
โอ้โอ้
เจ๊นี่นะ
อย่าทำอะไรป๊อปอายนะ
ว้าว
นี่นะ
อ้าย
โอ้
มาเลยมาเลยโอ้ยอ๋อ
ระวัง จบดิ
แกเฮ้ย
โอ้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 
นี่โอ้จับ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  จับ
โอ้โอ้เกาะไว้ก่อนเนี่ย
จับ
โอ้
บอ
โอ้ก็ว่าเดี๋ยวขอขึ้นก่อน
ฮะไม่ได้หนีไฟอยู่ไหนวะเนี่ยฮะ
ได้เลย
นี่
โอ้เดี๋ยวโอ้โอ้ฉันตามไปแล้ว
นี่แน่
เอาละฉันจะต้องขึ้นกลับไปจัดการกับแก โอ้นี่
นี่แน่ขึ้นเหรอนี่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 อย่าขึ้นมานะ
นี่โอ้ยโอ้
อย่าทำป๊อปอายอย่าทำป๊อป
เฮ้ย
นี่
อาย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นะนี่นี่นี่โอ้ว้าวทีนี้ละเดี๋ยวก่อนเอาละฉันโมโหแล้วอย่านะว้าวโอ
เฮ้ย โอ้ยโห หน่อยแน่
โอ๊ย
ลิฟช่วยด้วย
ป๊อปอายอ้า
โอ้ โอ้เข้ามาโอลิฟนั่น
เฮ้ย
โอ้ยแน่นี่แน่นี่แน่มานี่เลยมานี่มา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 
โอ้ยโอ้
โอ๊ย
เฮ้ยอยากเป็นคนทำความสะอาดกระจกเหรอได้เลย
เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนเดี๋ยว
ฮ่า bye bye ฮะดี ไปเลย ตอนนี้อยากให้ฉันทำความสะอาดกระจกหรือยังล่ะฮะเฮ้ยมานี่เฮ้ย
โอ้ โอ้ยโอ้เดี๋ยวก่อน
แกะไม่ออก
เอาละ เอาละคราวนี้ถึงตาฉันบ้างแล้วว้าวนี่เป็นไงล่ะทีนี้แกโดนแน่ว้าวนี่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 ว้าว
เฮ้ยนี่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 นะโอ้อะไรเนี่ยโอ้ยโอ้โอ้ หา เฮ้ยโอ้ยเบาๆเฮ้ยโอ้
ขึ้นไปเลย แล้วแกก็ลงมาอีกก็โดนอีกนี่นี่นี่กัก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 ขึ้นไปเลยว้าว
โอ้ย ฮะโอ้ยโอ้
ว้าวนี่แน่ ฉันจะตามไปเล่นงานแกหายแค้นเลยแกจะได้รู้สึกสักบ้างว่าจะมายุ่งกับฉัน ว้าวลงมาอีกแล้ว
เออ
I'm Popeye the Sailor Man.